สวัสดีครับ Luk Esan เล่นกินเที่ยวครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งกล้องที่ใช้ถ่ายคลิป และอุปกรณ์ในการซอยบ่ให้มันสั่นครับ ให้ภาพมันนิ่งมันงาม เริ่มแรกเริ่มถ่ายคลิปมาแรกๆเลยครับนี่ครับ iPhone 5ครับ แล้วก็ขาตั้งกล้องก็บ่ทันมีหรอกครับ เดี๋ยวสิไล่เบิ่งแต่แรกๆเลยครับ นี่ครับยังใช้งานได้เลย iPhone 5 ตอนสิระเบิดใส่หัวแล้ว พอดีเปิดประตูหนีบมัน ประตูรถครับ มันก็เลยจะกระเด็นออกจากกัน เลยได้สายรัดไว้ แต่ยังใช้ได้ดีครับ กล้องยังงาม ถ้าเราใส่ไม้กันสั่นนี่ใสติ้งเลยล่ะครับ ใส่ไว้ซะก่อนครับ แนะนำกล้องซะก่อน ใช้แต่ตัวนี้ถ่ายประมาณปีหนึ่งนะครับ จนมีแฟนคลับรู้จัก เริ่มจาก iPhone 5 แล้วก็ต่อมาหัดซื้อกล้องแบบนี้ครับ โซนี่ครับ ไว้ถ่ายวีดีโอนำถ่ายภาพได้พร้อมครับ มันซูมได้แบบไกลเลยล่ะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ครับ อย่างสุดยอดเลยล่ะ ตัวนี้ตอนซื้อมันอยู่ 17,000 ถ่ายรูปลงเฟซลงหน้าปก YouTube ซุมื้อนี่แหละครับ ยังใช้ตัวนี้อยู่ นี่ครับ DSC HX 300 นี่ครับ ของโซนี่ตัวนี้ล่ะ แล้วก็นี่ครับ ปัจจุบันถ้าตอนกลางวันครับ ถ่ายกับข้าว ผมเฮ็ดกับข้าวสู่ Luk Esan ผมนี่ จะตั้งไว้ผัดนั่นผัดนี่ ตัวนี้เลยครับ แล้วก็ย่างไปถ่ายตลาดถ่ายอิหยังเรื่อยๆ เป็นตัวนี้ครับ GoPro Hero 4 Silver ครับ ตอนซื้ออยู่ 14,000 ครับ ซุมื้อมันเหลืออยู่ 11,000 12,000 นี่ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ผมก็ต้องซื้ออันนี้ครับ แต่ก่อนมันเอามาใส่อยู่มือสั่นนี่แหละครับ ก็เลยได้ซื้อตัวกิมบอลเนาะครับ กิมบอลหรือว่าสเตบิไลเซอร์ครับ บ้านเราก็เอิ้นไม้กันสั่นล่ะครับ มันสิมีมาแค่นี้ครับ เอามาใส่กับกล้อง กล้องกับที่ขายึดมันเหี่ยครับ เอายางรัดไว้ คลาสสิกคือเก่าครับ อันนี้ก็กันลายซื่อครับ เวลาถ่ายก็เอาออก ไม้กิมบอลไม้กันสั่นมันนี่ ตอนซื้อ 11,000 ครับ FeiyuTech ครับ G4S ครับ มันก็สมูทดีครับ แล้วสวิตช์ห่างแล้วแต่ก็ซ่อมเองได้ครับ ผมก็เอาสายไฟออกมาใส่สวิตช์ไฟสายแทนเข้าไป จากการสั่นได้ให้เรา smooth ขึ้นย่างไปถ่ายอิหยังต่างๆ แล้วก็ซื้อไม้สามง่ามมาเสียบเข้ายามเราอยากตั้งกินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ครับ สบาย หมุนเข้าไป กินข้าวมื้อเดียวก็แบบนี้แหละครับ เรื่อยๆมาจั่งซี้ล่ะ ก็ตั้งได้ นี่ครับผม ถ้าตอนกลางคืนมันต้องใช้ไฟส่องช่วยครับ ตอนคืนบัดทีนี้ผมก็เลยต้องได้ซื้อ ต้องได้ใช้โทรศัพท์ถ่าย ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ ก็เลยได้ใช้ iPhone แต่ที่ใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้เป็น Samsung S7 Edge ครับ อัน Samsung S7 Edge นี่ถ่ายวิดีโอตอนกลางวันนี่ชัดมากครับ แล้วก็รูปภาพอาหารนี่สวย อันนี้กลางคืนสวยครับ iPhone 7 iPhone 7 ธรรมดาครับ 7 ซื่อๆครับ 7 ธรรมดา ถ่ายยามคืนนี่ วิดีโอกลางคืนมันสิสวยกว่าของ Samsung ครับ Samsung มันสิออกเหลืองๆแดงๆ ก็เลยตัวนี้วิดีโอนี่ผมว่าชนะอยู่ครับยามคืนเด้ยามเว็นสู้ S7 บ่ได้ แล้วก็มีเลนส์มาขยายช่วยครับ แล้วก็ตัวถ่วง ยามใส่เลนส์มันหนักสิเอียงไปเอียงมา ซื้อก็700 800นี่แหละครับตัวนี้แต่มีไฟในตัวครับ มีไฟเซลฟี่ในตัว เป็นเลนส์วายใส่เข้าไปมันสิกว้างคือเลนส์กล้อง action cam เลยครับ อันนี้ปรับได้เลยครับ action cam ลืมบอกให้ฟัง GoPro นี่ หรือว่า SJ บ่ครับบ่เคยใช้ซุมนั้น SJ 4000ซุมนั้นนี่ครับ ผมสิบอกโหมดมันนี่ผมอยากให้ประหยัดนี่ผมตัดเสียงออกเบิด ตัดเสียงตัดแสงไฟกระพริบออกให้เบิดเลยแล้วก็ประหยัดแบตขึ้นอีกครับ แล้วก็ปรับเป็นมันสิมีให้เป็นแบบปกติ มุมกล้องให้เป็นแบบว่ากว้างมานิดนึง แล้วก็แบบว่า360เลยกว้างสุด ผมปรับเป็นกลางๆครับ แต่จำบ่ได้กลางนี่มัน normal คือตัว Y คือตัว N แล้วก็พอใช้อันถ่ายยามคืนครับ ต่อ iPhone ถ่ายยามคืนถ่ายกับข้าวยายตึงจั่งซี้ใช้เป็นตัวนี้ครับ gimbal ตัวนี้ แต่มันมีปัญหาแล้วผมเลยได้ซื้อมาใหม่ครับนี่เดี๋ยวโชว์ให้เบิ่งใหม่เพราะเฟียงข้างล่างมันนี่ครับมันอยากเสียสองตัวแล้วซื้อๆอันนี้ Smooth C ครับ Smooth C ประมาณตัวแรกซื้อ7-8 พันตัวนี้ซื้อ6,000กว่าตอนก็เสียคราวเดียว มันสิเสียขอบหม้องนี้มันครับมีเสียงเดี๋ยวให้นายออนทัวร์ซ่อมเอาเดี๋ยวไปฝากหมู่ครับ ขากล้องตัวนี้แต่ใส่มันสิดีเลยล่ะครับ Smooth C นี่ครับได้คูเลเล่มาใหม่บ่แม่นครับนี่ Smooth Q เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับจักหน่อยซื้อมาแทนตัวนี้แล้วแต่ตัวนี้ใช้อยู่สองตัวแล้ว ตัวหนึ่งพังไปเอาไหล่ให้บ่าวพันธุ์พื้นเมืองไปซ่อมใส่ขากล้องเลาแล้ว นี่ตัวที่สองที่ให้นายออนทัวร์ครับแล้วก็ไปซ่อมเอาเองครับซ่อมเอา ยังใช้ได้ดีครับตัวอื่น อันนี้เขาเอิ้น Axis บ่ครับนี่ 1 Axis 2 Axis 3 Axis นี่ Axis นี่มันเสียซื่อ มีเสียงอยู่ตรงนี้ครับ สวิตช์อะไรต่างๆดีเบิด สามงามมันก็ใช้ได้การอยู่ครับ นี่แหละครับใส่ถ่ายตอนกลางคืนแต่ก่อนสิใส่ตัวนี้ แล้วก็ใส่เลนส์เข้าไปมันก็สิถ่วงแล้วก็เราก็มีลูกเหล็กหมุนเข้าก้นมัน ก็สิสมบูรณ์แบบ นี่ครับเลนส์สำคัญคือกันครับถ้าใครอยากได้มุมกว้างในโทรศัพท์ เพิ่มมุมวายได้ เดี๋ยวนี้ก็บอกไปแล้วครับเนาะ นี่ครับนี่ก่อนมาที่นี่ของใหม่ แต่เริ่มจากแรกๆนี่ครับเริ่มจากนี่ เก็บเงินจากร้านเกมครับแต่ก่อนผมร้านนักซูมือก็ยังเฮ็ดครับร้านเกมมันเป็นงานประจำผมเลยครับ เป็นคนมีงานทำอยู่แล้วนี่ เก็บเริ่มแรกเลยครับเก็บเงินเองซื้อเองเบิดทุกอย่างครับซื้อที่แรกซื้อ iPhone นี่แหละครับที่สองก็ซื้อกล้องตัวนี้ เริ่มมีต่อมากับตัวนี้ครับ ค่อยเป็นค่อยไปครับ เฮ็ดตามใจรักครับแรกๆก็เลยมีแฟนคลับมามักก็เลยดีใจไปเลยครับนี่ครับเป็นกล้องสวยงามเลย ซิหยุน Smooth Q ครับตัวใหม่ล่าสุด น่าสิดีที่สุดในตอนนี้แหละครับราคาถูกพร้อมครับราคาแค่ หา ตามซื้อมันถูกสุดแล้วครับตามที่ผมซื้อมาทุกตัวนี่อันนี้ 11,000 อันนี้ 7-8,000 พุ่นเด้ครับนี่ 8-9,000 พุ่นเด้นี่ตัวสมมุติซีแรกๆนี่ ตัวนี้ 5,900 แถมมีดีอย่างเดียวผมสิบอกให้ฟังครับ ดีกว่าหมู่พร้อม เดี๋ยวใส่ไปนำเลย นี่ครับ รูปทรงทันสมัยบ่ต้องห่วงเลย ออกสไตล์เขาเอิ้นหยังเกาะ DJI พวก DJI ครับ แต่อนาคตอยากได้โดรนอยู่ครับโดรนมาบินเล่นซื่อๆเบิ่งทุ่งนาซื่อ อนาคตครับ แต่ในความจำเป็นก็จำเป็นปานใดครับเพราะว่าเฮ็ดอาหาร เลาะหาแต่กลางคืนจั่งซี้ครับตอนวันบ่ค่อยได้ออกปานใด มาเบิ่งตัวนี้ครับใหม่ล่าสุด ของ ซียุนครับซียูเทค ว่าสิบ่ห่างเร็วนะครับรับประกัน1ปีครับอันนี้ สั่งซื้อนำพวก ร้านขายโดยตรงครับเขาเจ้ายังรับประกันดีถ้าเราสั่งซื้อนำ Lazada ผมเช็กราคาแล้วบ่แตกต่างกันครับส่ำกันเลย ยามเราไปติดต่อรับประกันมันยากครับไปคืนสินค้าจั่งซี้นี่โอ้ยท่าไป แจ้งไปนั่นแจ้งไปนี่ครับรออยู่หันรออยู่นี่แต่จากร้านเขานี่มันสิง่ายครับผม ลองเปรียบเทียบเอาครับถ้าได้ร้านถูกดีเขาเจ้าบ่คิดกำไรแพงเราก็ซื้อตามร้านเอา มันสิได้ดีหม้องนี้เพราะว่าผมซื้อพวกนี้มันมีปัญหาเบิดครับอันนี้ปัญหาสวิตช์แต่ว่าซ่อมเองได้ อันนี้ฮ้างไปตัวหนึ่งตัวที่สองก็สิฮ้างอีกแล้วจักสิซ่อมไสสั่งจาก Lazada ครับซุมนี้ อันนี้สั่งจากบริษัทเดียวกันครับ บ่ทันได้ฮ้างจักเที่ยตัวนี้ดีครับ ดีมากเลย อันนี้ครับ มา Smooth Q ตัวใหม่เปิด ครับ พอเปิด ทั่วไปครับแต่มันสินุ่มกว่าก่อนครับนุ่มมากเลยสิบ่แข็งกระด้างคือซุมนี้จากการหมุนมือเบิ่งก็รู้ครับ แล้วมันสิมีแอปของมันครับแอปของมันนี่สามารถปรับความเร็วความหยังของมันหมุนตามได้ครับปรับได้3ระดับผมเบิ่งมา แล้วก็มันสิมีจอยนี่เงยได้ครับแต่ก่อนสิมีแต่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปรับลงปรับขึ้นบ่ได้ครับอันนี้ปรับลงปรับขึ้นได้ครับนะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นี่ ครับ แต่ก่อนพวก Smooth C นี่สิบ่มีครับแต่นี่มีอยู่ ใช้โทรศัพท์นี่แล้วก็ข้อดีของมันมันใส่ได้ถึงอัน Action Cam ครับนี่ผมซื้ออะแดปเตอร์มาเสริม เดี๋ยวครับ ตั้งโชว์ก่อน ตั้งบ่ได้ตรงนี้ ใส่3ขาก็ได้ครับ ใส่3ขาได้คือกัน มีหูข้างล่างคือกันครับ เดี๋ยวสิบอกว่าใช้โปรแกรมใดตัดต่อพร้อม เราสิบ่สอนตัดต่อหรอกครับง่ายๆก็เฮ็ดได้ นี่ครับ มันใช้ได้ถึงโทรศัพท์ ปรับได้ทุกอย่างครับ นี่คือบ่ได้เปิดเครื่องนะครับ แต่จั่งซี้มันเราปรับศูนย์บ่ได้แล้วครับ เราก็ต้อง ฝึกใช้ครับมือที่สอง เราบ่ใช่ปัญหาผมแน่นอนเลย ใช้ง่ายครับ มันปรับให้ขึ้นจั่งซี้ก็ได้ครับปรับให้ตรงซี้ก็ได้ เราบ่อยากเฮ็ดให้เบิ่งครับการใช้งานนี่ปรับให้เป็นแบบ ตรงๆจั่งซี้ก็ได้แต่ว่าเราถือไปก็ปกติของเรา เราสิปรับให้มันได้ศูนย์ก่อน แกนมันยับขายับแขนมันได้ครับให้มันตรงที่สุดอะครับเวลาใช้งานมันสิบ่ได้หนัก พวกนี้มันสิบ่ได้เสีย พลังงานหลายครับแบตก็สิได้โดนขึ้น แบตมันนี่ข้อเสียของแบตมันนี่ครับนี่ มันถอดบ่ได้คือพวกนี้ครับ มันชาร์จได้ในตัวมันก็ดีอย่างหนึ่งครับแล้วเราเสียบ power bank เอาแต่มันสิมีแบตสำรองไปถอดเปลี่ยนบ่ได้ยามมันเบิด คือมัน ชาร์จในตัวของมันเลย ก็ดีครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ถ้าบ่เสถียรเราก็ปรับเอาได้ครับ อยู่แขน อยู่ขามัน แกนมัน นี่ครับ โหมดแรกมันมีสามโหมด คือกันทั่วไปกับซุมนี่แหละครับ ถ้าไผเคยใช้กันสั่น 5,900 ครับ บ่แพง แล้วก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์เสริม ถ้าเรามีกล้อง GoPro หรือ SJ พวก Action Cam ทั่วไปครับ แล้วก็มาหนีบใส่คือโทรศัพท์ล่ะครับ โทรศัพท์หนีบใส่แล้วก็เอา GoPro เสียบใส่ช่องนี้ คือพกไปขากล้องอันเดียวนี่บ่ต้องพกไปสองเลยบัดทีนี้ อันเดียวคือเอาอยู่เลย สบายเลยครับ จบเลย ถือแต่ power bank ไปเสียบนำ แบตก็บ่จำเป็นแล้วนะครับ ต้องซื้ออะแดปเตอร์เสริมครับ ข้อเสียมัน แต่อันอื่นผมว่าดีเบิด เราโหลดแอปมาใส่ในโทรศัพท์เรา แล้วเราสามารถบังคับให้มันหมุนได้ครับ ให้มันบันทึก ให้มันถ่ายรูปได้ ซูมก็ได้ครับ ซูมแบบว่าซูมอยู่ขากล้องเรานี่ ซูมภาพปื๊ดป๊าดไปก็ได้ ดีครับ แอปมันนี่แต่งภาพก็ได้ ผมเห็นเขาเจ้าตั้งไว้แล้วเขาเจ้ามีแอปอันหนึ่งแบบว่าให้โฟกัสหน้าเรา แล้วเวลาเราเดินไปนี่ กล้องมันก็สิหมุนตามหน้าเรา หมุนไปหมุนมาครับ ได้ เยี่ยมมากเลย สุดยอดครับ สมบูรณ์แบบอยู่ผมว่าดีมาก ราคาถูกพร้อม แถมมาในกล่องที่สวย กล่องที่สวยครับ วานกีตาร์น้อย อูคูเลเล่ นะครับ เดี๋ยวจะให้มีคนโทรมา เดี๋ยวให้เบิ่งระบบปฏิบัติการผมมาที่นี่ครับ คอมสเปคกากผมก่อน จะมีแค่นี้แหละครับ กล้องที่ใช้ ถามว่าล่ะ มือโปรใช้แต่โทรศัพท์ถ่ายไปแล้วครับ กันสั่นจักโตหนึ่งนี่ เริ่มจาก 5,000 โลดครับนี่ สมบูรณ์แบบกว่าหมู่เลยนี่ ดีครับ อันนี้เป็น ASUS ครับ Windows 10 Core i7 ครับ GeForce 940M โอ้ย Nvidia 940M หมุนแต่ฝุ่น โตให้เบิ่งเลย นี่มีแค่นี้ครับ แค่นี้ล่ะ แม่นตัดต่ออย่างเดียวเลย นี่ Sony Vegas Vegas Pro ครับ เวอร์ชัน 14 ครับ 62 บิตยังลงได้เวอร์ชัน แล้วก็มีอันตัดต่อง่ายๆ แบบเราเอาไฟล์จากโทรศัพท์มารวมกันเลยนี่ก็ VSDC CE Video Edition ครับ VSD Free Video Edition โปรแกรมนี้ง่าย แต่ต้องใช้ความสามารถจักหน่อยครับ มันก็เริ่มแรกมันก็บ่มีไผเข้าใจหรอกครับ ก็โหลดมาลองเบิ่ง เออ ง่ายดี แต่ใช้ประจำก็ Vegas Pro เลยนะครับ เวอร์ชัน 14 แค่นี้ครับผม แต่ต้องตัดต่อจาก Sony Vegas Pro นี่ต้องสเปคสูงๆ ครับ แต่มันกระตุก เฮ็ดบ่รู้เรื่องครับ ต้อง Core i ขึ้นครับ 7 ขึ้นเลย 5 ก็ยังเอาบ่อยู่ นี่นะครับ ของใหม่ อย่างเท่นะเนี่ยนะ ใส่ได้เทิง GoPro เทิงโทรศัพท์ แถมสมูทดีพร้อมครับ ปรับก้มเงยได้ สั่งจากแอปได้ครับ สั่งให้มันหมุนจั่งใดจั่งใดก็ได้ ดีครับ สุดยอด แต่แบตสิทนบ่ ทนไม้ทนมือบ่ ถ้ารอเบิ่งครับ สิฮ้างไวบ่ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับผม มีแค่นี้ครับ หมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวขากล้องที่มันพัง ฝากเพื่อนนายออนทัวร์เท่านั้นนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม